สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอการใช้บอร์ดจีนนะครับ FX3U นะครับ มันเป็นบอร์ดเอ่อ LX3U สิบสี่ เอ็ม ที นะครับ ใช้มาใช้ควบคุมมอเตอร์นะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ใช้เอ่อ magnetic connector นะครับ เป็นควบคุมนะครับ ควบคุมมอเตอร์ได้เลย เป็นแบบ direct start นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแบบแบบควบคุมแบบ direct start หรือกลับทางหมุนนะครับ ในกรณีที่มีมอเตอร์ขนาดใหญ่แล้วเราต้องการควบคุมนะครับ เราจะใช้แบบ direct start ไม่ได้แล้วนะครับ สักมอเตอร์สักประมาณ สิบ แรง สิบ แรงขึ้นไปเงี้ยก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากมันมี ค่าความเฉื่อยแรงต่างๆนะครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้การควบคุมแบบ star delta นะครับ star delta ก็คือการต่อแบบ star การต่อแบบ delta นะครับ ซึ่งรายละเอียดเรื่องของ star delta เนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการต่อนำไปใช้งานเลยนะครับ แต่หากมีเวลาว่างก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงทฤษฎีนะครับ เบื้องต้นหลักการก็คือเอ่อเราก็จะมีปุ่ม push button นะครับ สั่งการ input เข้าไปที่ตัวบอร์ดจีนนะครับ LX3U แล้วก็เราก็เขียนโปรแกรมควบคุมการทำงาน หลังจากนั้นก็ ส่งออกมาควบคุม รีเลย์นะครับ เหตุผลที่ผมใช้รีเลย์ก็บอกไปหลายรอบแล้วนะผมต้องการแยกสัญญาณไฟนะครับ ไฟ ดี ซี นะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ใช้ไฟ ดี ซี แล้วเราจะไป control coil magnetic ซึ่งเป็น เอ ซี นะครับ ผมก็จะใช้ตัวรีเลย์นะครับในการแยกสัญญาณออกไปนะครับ ทีนี้เรื่องของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เวลามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย เวลาที่เรา control ปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งที่เป็น main main ก็คือมีไฟไหลผ่านเข้ามานะครับ ผ่านตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะมีตัวขั้วมันนะครับ อันนี้ขั้วมันจะเป็นเป็นแบบนี้นะ มี ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็ ยู สอง วี สอง ดับเบิลยู สอง นะครับ ขั้วเป็นแบบนี้ ทีนี้การต่อนะครับ มันก็จะมีตัว main มีไฟวิ่งผ่านเข้ามา และตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ยู สอง วี สอง ดับเบิลยู สอง ตัวเนี้ย เราจะต้องทำการต่อแบบ star หรือ delta นะครับ ในกรณีที่มีเป็นแบบเดลต้าเราก็ต่อแบบเดลต้าโดยใช้ magnetic ตัวหนึ่งทำการต่อแบบเดลต้านะครับ ในกรณีที่เราต้องการ star เราก็ทำการต่อแบบ star โดยใช้ magnetic อีกตัวหนึ่งต่อแบบ star นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆหลักๆเลยก็คือ main ตัวนี้แหละครับเป็นตัวควบคุม ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการต่อว่าเราจะใช้จังหวะไหนเราจะใช้ star จังหวะไหนเราจะใช้เดลต้านะครับ ก็ทำให้สองอันตัวนี้ทำงาน แต่เบื้องต้น main เนี่ยต้องทำงานตลอดอยู่แล้วนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม wiring กันเลยนะครับ wiring แรกนะครับ เราจะ wiring ที่ตัว main main มันก่อนเลยนะครับ จริงๆเนี่ย control ก็ได้แต่ว่า main เนี่ยดูยากแล้วนะ ผมจะให้เริ่มจาก main ก่อนแล้วกันนะ ผมก็จะเอา แอล หนึ่ง เข้าเข้า main ก่อนนะครับ แอล สอง เข้า main แอล สาม เข้า main ออกจาก main ผมผ่าน overload นะครับ ออกจาก overload ผมก็เข้า ยู หนึ่ง วี หนึ่ง แอล หนึ่ง เอ่อ ดับเบิลยู หนึ่ง ตามลำดับเลยนะครับ U V W นะครับ ก็จะเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ตามลำดับเลย ส่วนตัว ยู สอง วี สอง ดับเบิลยู สอง อันนี้ผมจะต่อแบบ star กับ delta ก่อนนะครับ เริ่มต้นผมจะต่อแบบ delta ก่อน delta เขาบอกว่า delta เวลาจะต่อเนี่ย ก็เอา ยู หนึ่ง นะครับ ไปต่อกับ ดับเบิลยู สอง แล้วก็เอา วี หนึ่ง ไปต่อกับ ยู สอง แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่ง ไปต่อกับ วี สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบื้องต้นตรงเดลต้าผมดึงเข้า แอล หนึ่ง มาก่อนนะครับ แอล สอง แอล สาม เข้าตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับเปรียบเสมือนตัว ตัว U โทษทีนะครับ ตัวตัว ยู หนึ่ง นะ ยู หนึ่ง เพราะว่าเส้นเนี้ยเราต่อกับ ยู หนึ่ง ยู หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง ยู หนึ่ง ของผมเนี่ยเขาให้ไปต่อกับ ดับเบิลยู สอง นะครับ วี หนึ่ง ของผมให้ไปต่อกับ ยู สอง นะครับ แล้วก็ W ให้ไปต่อกับ วี สอง นะครับ แล้วก็ต่อตามนี้เลย เนี่ยแค่นี้ครับ เราก็จะได้เป็นแบบเดลต้าแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ต่อแบบเดลต้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวถัดไปถ้าผมต่อแบบ star star เขาบอกว่าเอ่อ เอ่อ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง สามอันเนี้ยนะครับ แล้วเราก็ไป ทำการเชื่อมต่อ ดับเบิลยู สอง ยู สอง วี สอง เลย เพราะฉะนั้น ผมก็เอาเข้าเลยครับ เข้าแต่ละเส้นเลย ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง เข้าที่ตูดมันเลยนะครับ ส่วนตัวข้างบนเนี่ยผมก็เอาจ้ำหมดเลยครับ อ่าจ้ำหมดเลย เพราะยังไงเนี่ยพอเราจ้ำแล้วไฟเนี่ยสามอันนี้มันจะถูกจ้ำอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราใช้ star นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ในเรื่องของการเเดินสายที่เป็น power นะครับ วงจรกำลัง ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะ ใช้ circuit breaker มาตัดนะครับ อาจจะเพื่อความชัวร์นะครับ เราอาจจะมีฟิวส์นะครับ อาจจะมีฟิวส์เป็นเป็นฟิวส์กลมๆนะครับ เป็นฐานฟิวส์ มาตัดอีกทีมาดักอีกทีนึงก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมว่า circuit breaker มันก็มันก็สามารถตัดได้แหละแต่แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เอาฟิวส์มาตัดมาต่อตรงสามเส้นนี้ได้อีกนะครับ โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้ จะสังเกตนิดนึงว่าผมใช้ Overload นะครับสองตัวนะ Overload ตัวแรกเนี่ยจะเป็น Overload ของตัว Main นะครับ ส่วน Overload ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นของ Star กับ Delta นะครับ Star หรือ Delta ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอามาดักด้วย โอเคนะครับ ในส่วนของกำลังเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปเดินสาย control ก่อนนะครับ L นะครับ เอา L เข้า L นะครับ เอา N เข้า N แล้วก็เอา G เข้า ground นะครับ เสร็จแล้วหม้อแปลงเราก็จะได้เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ผมก็เอาไฟมาเข้าฐานฟิวส์นะครับ สอง โวลต์ เอ่อ สอง แอมป์นะครับ โทษที ผ่าน สอง แอมป์ ฟิวส์ สอง แอมป์ผ่านมา ผมก็เข้าชุด power supply ยี่สิบสี่ โวลต์ หลังจากนั้นก็เอาลบเข้าลบนะครับของตัว power supply ของตัว PLC นะครับ ชุดแหล่งจ่ายไฟก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวถัดไปก็เดี๋ยวเราจะทำการ เชื่อมต่อ Input นะครับ Input ผมใช้ สอง ตัวนะครับ เป็น Start กับ Stop ก็เริ่มต้นเลยครับ Common ผมเอาเข้าเอ่อ Common ของตัว เอ็น โอ เอ่อ Common นะครับของตัว Push Button แล้วเอา เอ็น โอ มาเข้า เอ็กซ์ ศูนย์ Common ลบไปเข้ากับ Common Push Button นะครับ แล้วก็ออก เอ็น โอ ออกมาเข้ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้น เอ็กซ์ ศูนย์ ผมจะใช้ Start เอ็กซ์ หนึ่ง ผมใช้ Stop นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ หมุนทางเดียวไม่ยังไม่กลับทางหมุนนะ เนื่องจากมอเตอร์มันใหญ่มันต้องใช้แรงเยอะในการขับนะครับ กินกระแสเยอะพอสมควร เอ่อ input เสร็จปุ๊บ ตัวถัดไปผมใช้ output output เนี่ยผมจะมีรีเลย์อยู่ สาม ตัว ตัวหนึ่งใช้เป็น main อีกตัวหนึ่งใช้ delta อีกตัวหนึ่งใช้ star นะครับ ในการควบคุมนะครับ โอเค เริ่มจากผมก็ดึงไฟลบมาเข้า common ของ output นะครับ แล้วดึง วาย ศูนย์ ไปเข้ารีเลย์คอยของรีเลย์นะครับ ออกจากคอยของรีเลย์ผมก็ไปเข้าไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์จากตัว ตัวฟิวส์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะครบวงจรนะครับ ครบวงจรพอดี ถ้าเกิดว่าเราสั่งให้ วาย ศูนย์ ทำงานปุ๊บ มันก็จะครบวงจรนะครับ รีเลย์ก็จะทำงาน ตัวถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา line นะครับ เอา line ไปเข้า common ชุดนี้เป็นชุด common นะ ตรงนี้จะเป็น เอ็น โอ นะครับเนี่ย ตรงนี้เป็น เอ็น โอ หมดเลย ผมก็เอา เอ็น โอ นะครับ ไปเข้ากับ เอ หนึ่ง นะครับ แล้ว เอ สอง ผมก็ต่อกับ neutral นะครับ อ่า เสร็จแล้ว จะเห็นว่าชุดที่ control coil ของ magnetic เนี่ย มันก็จะไม่เกี่ยวกับตัว main power เลยนะ ผมจะดึงมาเป็นอีกอีกอีกชุดหนึ่งเลยนะครับ เป็นไฟอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาเรา maintenance อะไรเงี้ย เราจะได้สะดวกหน่อยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว main นะครับ ตัวถัดไปครับ ผมก็จะเอา วาย หนึ่ง มาเข้ากับ Delta นะครับเอาดึงไฟเข้าไปนะครับ มันก็จะได้ Delta โอเค ตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป ผมก็ เอ่อเอาออกเอาขั้วไฟมา jump กับ common นะครับ common jump กัน แล้วก็ Delta ผมก็ไปเข้า เอ หนึ่ง ของ Magnetic Delta นะครับ แล้วก็จัมตัว ตัว neutral เข้าหา เอ สอง นะครับ เสร็จแล้ว ก็เอา วาย สอง นะครับ มาเข้ากับ star นะครับ แล้วก็ jump common เข้าหากันนะครับ จัมไฟเข้าหากัน เสร็จแล้วผมก็เอา common เข้าหากันนะครับ แล้วก็ไปเอา line นะครับ เอา line เข้า เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จัมตัวที่เป็น neutral นะครับ เข้าหา เอ สอง ก็เสร็จแล้วนะครับ ในเรื่องของตัว วงจร control ก็มีแค่นี้แหละเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองอทดสอบนะครับ โดยการจ่ายไฟเข้าไปเปิด circuit breaker เปิดแล้วนะครับ ผม on มาปุ๊บ ผม on มาปุ๊บ ไฟตอนนี้ไฟที่ power ของตัว หม้อแปลงติดนะครับ แล้วก็ไฟของตัว PLC ก็ติดนะครับ โอเค งั้นใช้ได้ละ เดี๋ยวเราไปกดทดสอบ input ดูนะครับว่ามันทำงานไหม กดปุ๊บ โอเคครับ ติด กดปุ๊บ ติด เอ็กซ์ ศูนย์ ติด เอ็กซ์ หนึ่ง ติด ไม่มีปัญหา ทีนี้เรากด run กด run ก็คือ ตรงนี้จะมีสวิตช์สไลด์อยู่นะครับ ก็สไลด์เลื่อนไปที่ตำแหน่ง run นะครับ แล้วลองกด พี บี หนึ่ง ดูปุ๊บ ไม่กด เอ็กซ์ ศูนย์ ดูนะครับ ก็ไม่ทำงานแน่นอนมันไม่ทำงานเพราะว่าเรายังไม่เขียนโปรแกรมเข้าไปเลยนะครับ เราจะต้องทำการเขียนโปรแกรมครับ ไปเปิดโปรแกรม จี เอ็กซ์ Works สอง ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับสายลิงก์ สิ่งสำคัญเลยสายลิงก์นะครับ ตัว PLC ตัวนี้เขาใช้ speed นะครับ อยู่ที่ สามสิบแปดจุดสี่ เค บี พี เอส นะครับ โอเค เราเดินสาย wiring ทั้ง control ทั้งชุด control PLC ทั้งตัว power เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเขียนโปรแกรมนะครับ programming อ่าเดี๋ยวเรามาดู programming กันนะครับ ใช้ จี เอ็กซ์ Works สาม นะครับเอ่อ จี เอ็กซ์ Works สอง นะครับโทษที เป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู เริ่มต้นเลยนะครับ ผมกด เอ็กซ์ ศูนย์ ก็คือกด start ผมก็ให้ main ทำงานนะครับ แล้วก็ทำงานแบบค้างด้วยก็คือ holding main พอ holding main เสร็จแล้วผมก็บอกว่าถ้า main ทำงานแล้ว ผมก็นับครับ อาจจะหน่วงเวลาไว้นะครับ แล้วก็บอกว่าถ้า main ทำงานแล้วนะครับ ถ้าเวลามันยังไม่ยังไม่ถึงนะครับ ก็ให้ วาย สอง ก็คือ star ทำงานนะครับ โอเคนะ star ก็จะทำงาน นั่นก็หมายความว่า ถ้าผมกด เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ย ทั้ง วาย ศูนย์ และ วาย สอง ผมก็จะทำงานนะครับ โอเค ตัวถัดไปครับ ถ้า วาย ศูนย์ มันยังทำงานก็คือชุดนี้ผมจะเขียนเงื่อนไขว่า main จะต้องทำงานเท่านั้นนะครับ ตัวถัดไปถึงจะเริ่มได้ ถ้า timer ถึงเวลาแล้วนะครับ ผมก็จะให้ตัว Delta มันทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้มันจะเป็นโปรแกรม start star start ด้วย star แล้วผ่านไป ห้า วินาทีก็จะ run แบบ Delta นะครับ ถ้าต้องการหยุดก็เอา เอ็กซ์ หนึ่ง มาตัดการทำงานของ วาย ศูนย์ นะครับ พอ วาย ศูนย์ ถูกตัดปุ๊บ ชุดนี้ก็จะถูกตัดหมดเลยนะครับทำให้ไม่สามารถควบคุมอะไรได้ โอเค หลักการก็ประมาณนี้ในการเขียนโปรแกรม ควบคุมการทำงานของมอเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ Star Delta นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา simulation ก่อนนะครับ simulation ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะ simulation simulation เราจะต้องทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัวโปรแกรมของเราที่เขียนเมื่อสักครู่ก่อน เรา compile เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดเข้าไปเลยครับ แน่นอนว่าพอดาวน์โหลดเข้าไปแล้วมันก็จะไปเก็บไว้ใน Memory นะ การดาวน์โหลดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีทั้ง Data Memory แล้วก็ตัวโปรแกรม Memory นะครับ โอเคพอเราดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเรามา simulation นะครับ การ simulation เนี่ยผมจะให้เห็นอยู่ สอง รูปแบบก็คือรูปแบบที่เป็นโปรแกรมกับตัวที่เป็นจำลองการเคลื่อนไหวนะครับโปรแกรมก่อนนะครับ ถ้าผมกด run PLC run ปุ๊บ สิ่งแรกก็คืออะไรที่เป็น เอ็น ซี มันจะติดเลยนะอ่า timer มันก็จะขึ้นศูนย์นะครับ ถ้าผมกด เอ็กซ์ ศูนย์ กด เอ็กซ์ ศูนย์เนี่ยครับ ไฟผมก็จะวิ่งอ่าวิ่งผ่านมานี่นะอ่าปุ๊บ วาย ศูนย์ ผมทำงานปุ๊บอ่าอะไรที่เป็น วาย ศูนย์ ทำงานหมดเลยครับ ตรงนี้ทำงาน ตรงนี้ทำงาน พอตรงนี้ทำงานปุ๊บ เดี๋ยวมัน timer ทำงานนะครับ ตรงนี้ทำงานปุ๊บ จะเห็นว่า วาย สอง ก็คือ star ผมก็ทำงานเลยนะครับ หลังจากนั้นมันพอผมปล่อยพอผมปล่อยมือมันก็จะ holding นะ เวลาก็จะนับไปด้วย หนึ่ง สี่ ห้า พอครบ ห้า วิเสร็จปุ๊บนะครับ timer ทำงานจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ timer ผมมี สอง ตัวนะ timer ทำงานมันก็จะเปลี่ยนปุ๊บตัดการทำงานของ วาย สอง แล้วมาต่อทำให้ วาย หนึ่ง ทำงานอ่าพอ วาย หนึ่ง ทำงานปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเดลต้านะครับอ่าลักษณะแบบนี้นะ เป็นเดลต้าก็ run ไปเรื่อยๆเลย ถ้าเราต้องการหยุดเราก็กดอะไรครับ กด เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะพอกด เอ็กซ์ หนึ่ง ปุ๊บมันก็จะหยุดการทำงานนะครับ ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ เริ่มกดใหม่อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูตัว Simulation ที่เป็นภาพการเคลื่อนไหวดูนะครับเเดี๋ยวผมเปิดไฟปุ๊บ ตอนนี้ไฟผมติดที่ PLC เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมกด run อ่าตอนนี้ผมเลื่อน run ไปแล้วไฟ run นะครับ แอล อี ดี ติดทั้ง สอง ดวงเลยนะครับ ทีนี้ผมจะยังไม่เปิด main นะครับ main ตัวนี้นะครับ ผมยังไม่เปิด main ตัวนี้นะ main ตัวที่ control มอเตอร์ของผมนะ ผมจะ test ระบบของวงจร PLC ก่อนว่ามันทำงานไหมนะครับ กดเลยครับ ปึ้ง อ่า นับแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนปั๊บ อ่า โอเค แสดงว่าระบบนะครับในตัว control ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เพราะว่า magnetic ก็ยังทำงานอยู่ ถ้าผมกด stop นะครับ มันก็หยุดการทำงานหมดเลย โอเค อันนี้ก็คือการทดสอบว่าวงจรควบคุมเราโอเคแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเปิด magnet เอ่อ circuit breaker ตัวบน อ่า เปิดแล้วปุ๊บ พอเปิด circuit breaker ตัวบนนะครับ ตัวนี้นะ อ่า พอผมเปิดตัวนี้แล้วเนี่ย ตัวนี้ผมเปิดแล้วนะครับ พอผมเปิดแล้ว เอ่อ ตอนนี้มอเตอร์ผมก็จะควบคุมได้แล้วนะครับ เนื่องจากมอเตอร์มองไม่เห็นภาพนะครับ ผมไม่เห็นให้ดูตรงนี้นะ ให้ดูการเคลื่อนไหวของตัวตัวนี้เอานะครับ ตัวกลมๆนี้เอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะ ผมกด start ปึ้ง อ่า เห็นไหมครับ main กับ star ทำงาน ผ่านไป ห้า วิปุ๊บ อ่า ผ่านไป ห้า วิมันถึงจะเป็นเดลต้านะครับ อ่า ก็เริ่มมอเตอร์เราก็เริ่มหมุนได้ได้คงที่แล้วนะครับ อ่า จะเห็นว่าจนช่วง star เนี่ยมันก็จะค่อยๆค่อยๆหมุนนะ อพอได้จังหวะหนึ่งถึงเวลาปุ๊บมันก็เดลต้านะครับ มันก็จะหมุนแบบคงที่นะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ถ้าอยากหยุดก็กด stop เดี๋ยวมันก็จะหยุดนะครับ หลักการก็ประมาณนี้นะครับถ้ามีเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะต่อจริงให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็หากมีเวลามากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็จะเข้าเรื่องของทฤษฎี star-delta ด้วยนะครับ ก็โอเคครับ หวังว่าท่านคงจะพอเข้าใจหลักการเขียนโปรแกรมและการต่อการใช้งาน star-delta นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ